กราบสบายดีแล้วก็สวัสดีทุกคนที่กำลังติดตามรับชมเนาะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AKHANOI คือวันนี้เราจะเดินทางอีกแล้วพี่น้อง กับเจ้าตัวนี้เนาะ เป็นระยะทางกว่า 130 140 กิโลเนาะ เพื่อจะไปรับแฟน เขาจะมาเที่ยวอยู่บ้านเนาะ คือหลายคนอาจจะฮู้จักอยู่แล้ว เพราะว่าบ่ฮู้ดอก เพราะว่าข้อยบ่เคยบอกเนาะ แต่ว่าหลายคนอาจจะเคยเห็นผ่านคลิปวิดีโอที่ข้อยเคยถ่ายนำกันเนาะ นอกจากว่าเฮาสิบ่บอกว่าแม่นไผเนาะ แต่ว่าเขาจะมาเที่ยวบ้านพอดีเนาะ ตอนนี้เนาะ ตอนนี้เขาจะออกเดินทางมาครึ่งหนึ่งแล้ว เฮาจะไปครึ่งหนึ่ง เฮาจะไปเจอกันในระหว่างทางเนาะ จะไปรับแฟนเนาะ มาเที่ยวอยู่บ้านเป็นผู้ใดเนาะ เฮาสิไปรับแฟนกัน เดี๋ยวเจอกันครับ ระหว่างการเดินทางไปพุ้นเนาะ เป็นระยะทางกว่า 130 กิโล โอเค ทางเนาะ เฮาจะเติมน้ำมันก่อน เพราะว่าจากตอนนี้ไปถึงประมาณอีก 70 กิโลเนาะ มันสิบ่มีບ່ອນຂາຍ ເພາະສະນັ້นเฮาจะเติมບ່ອນนี้ เติมแล้วก็เติมตัวนี้ในร่างกายพร้อม เพราะว่าเมื่อคืนนี้บ่ได้นอน เบอร์ดี้ อดหลับอดนอนเนาะ นอนบ่หลับ
กูก็คิดอยู่เหมือนกันนะว่านางนี่เนี่ยมันไม่คู่ควรกับมึง
ນີ້ 50 บาท 50,000 กีบ เกือบ 200
มันมาแล้วเนี่ย
โอเค
ยกให้คนอื่นแทนก็แล้วกัน
这不就没事了？别这不就事了？
ຈັບ ມື້ນີ້ເຮົາບໍ່ໄດ້ໄປຄົນດຽວເນາະ ຈະມີໂຊເຟີໄປນຳ ເພາະວ່າແຟນມາຄົນດຽວເนาะ เป็นทางแบบ เป็นทางลำบากหน่อยนึง ทางดินแดง เวลาฝนตกมาค่อนข้างลำบากเลยแหละ ถ้าสิให้ผู้หญิงขับคนเดียวมันเป็นไปบ่ได้เนาะ เอาโซเฟอร์มานำ ฝนตกอีกตอนเช้าเนาะ อุปสรรคมากมาย แต่ว่าบ่ได้เป็นปัญหาเนาะ สำหรับความฮัก ฝนนะ นี่แหละเส้นทางทุกคน เส้นทางที่จะไปหับแฟนเนาะ <laughs> บู๊ว่าเห็นเส้นทางแบบนี้แล้วแฟนจะตกใจวะ โอ้โหค่อนข้างลำบากเลยทีเดียว เพราะว่าเส้นทางนี้บ่ได้ลาดยางนะเป็นเส้นทางดินแดงธรรมดาเนาะ เวลาฝนตกก็จะประมาณนี้แหละ แต่ก็บ่เป็นอุปสรรคเนาะสำหรับความฮัก มีความฮักอยู่ไสจะตามไปให้ถึงเนาะ <laughs> เดี๋ยวเจอกันเจอกัน ทุกคนตอนนี้เราก็เดินทางมาได้ครึ่งทางแล้วเนาะคือเรานัดกันไว้เนาะเราจะไปประมาณเดินทางไปประมาณ70กิโลแล้วก็จะให้แฟนท่านเดินมา70กิโลแล้วก็เราจะไปพบกันในระหว่างทางเนาะ แต่ตอนนี้เรามาถึงนี่ สะพาน นี้คนหลายคนถ้าเคยเบิ่งคลิปก่อนๆนั้นน่าจะรู้จักดีเนาะ สะพานน้ำฟ้าเป็นชายแดน ระหว่าง จังหวัดต่อจังหวัดหรือว่าแขวงต่อแขวงนะ ตอนนี้คือช่วงนี้นะเขาก็มีมาตรการกันเกี่ยวกับควบคุมระบาด ควบคุมพยาธิโควิดเนาะ เพราะว่าหลายๆประเทศก็กำลังระบาดในฮอบไม้นะก็เลยว่า มีความเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็เขาก็กันทางไว้เนาะบ่ฮู้ว่าสิเมื่อใดบ่เดี๋ยวสิไปถามไอ้น้องทหารเฮาเดี๋ยวเจอกัน จะเป็นจังได๋แล้วคันไทยได้แล้วสิไทยให้ทุกคนได้เบิ่งกันอีกเนาะ นี่ทุกคนหลังจากที่เราเดินทางมากว่า70กิโลเนาะเราก็มาถึงจุดนัดหมายของที่เรานัดกันไว้กับแฟนเนาะ ตอนนี้เขามาถึงทางแล้ว เขาบอกว่าเขามาฮอดนี้แล้วเนาะนี่คือบ้านเสียงกก เมืองรองแขวงหลวงน้ำทาเนาะเป็นหมู่บ้านเก่าแก่อีกหมู่บ้านหนึ่งของชนเผ่าไทยลื้อ เดี๋ยวเจอกันเอาสิท้ายไปเรื่อยๆเนาะบ่ฮู้ว่าเขาท่าอยู่ไส หลายๆคนอาจจะเคยเห็นอยู่แล้วแต่ว่าเขาบ่ได้บอกว่าเป็นแฟนกันเนาะ มื้อนี้เขาสิบอก ถ้าช่วยอยู่ไหน ฮะ ว่า บ่ฮู้ว่าอยู่บนใดเนาะ ไปทางซ้าย ไปทางซ้าย ลองโทรถาม ยังบ่เห็นเนาะบ่ฮู้ว่าเขาอยู่บนใด โทรถามกันโทรถาม ตอนนี้เราสิโทรถามกัน หลังจากที่เราเดินทางมากว่า70กิโลเนาะเราก็ได้มาถึงที่หมู่บ้านเสียงกกเป็นหมู่บ้านของไทลื้อเนาะ แต่ว่าเรานัดกันไว้จุดนี้แต่ว่าพอดีผู้สาวหันหลงทางเนาะเขาบ่เคยมาจักเทื่อแล้วก็กลายไปที่บ้านเสียงกกใหม่มันจะมีเสียงกกเก่าแล้วก็เสียงกกใหม่เนาะ ก็ไกลไปเพราะว่าอันเป็นครั้งแรกของเขาเนาะเพราะฉะนั้นเราก็โทรให้เขากลับมาอีกวันนี้เราจะถ่ายวันนี้เนาะเดี๋ยวเจอกัน วันนี้เติมพลังก่อน M150 อยู่ไสวะ
เอาจัง
คือตอนนี้บ่ฮู้ว่าเขาอยู่ไสเนาะตอนนี้เราสิซื้อเครื่องดื่มไปให้น้องทหารชายแดนก่อนเนาะเพราะว่าอีกคนบ่มีหยังขายอะนะ แล้วก็เติมพลังหน่อยหนึ่ง ผู้สาวก็ได้เนาะโทรหาทางใดก็ว่าอยู่ทางนั้น เพราะว่าเขาบ่เคยมาเป็นครั้งแรกคือกันเนาะ ตอนนี้ต้องซื้อเครื่องดื่มแล้วก็ตามหาก่อนนิดนึง ว่ากระทิงแดง เอาทุกอย่างนะ อาจจะซื้อไป จะซื้อM100เนี่ยไปต้อนไอ้น้องทหารนะเพราะว่า เขามีนำกันประมาณ8คนในกลุ่มกองนั้น ห้าแล้วเนาะ เจ็ด แปด
ทำอะไรหมดอ่ะ
อันหนึ่ง
เป็นไหนสี
ตัวนี้สีอันนี้เด้อ
อันนี้สามตัวนี้สาม
สามเป็น 3 7 21เป็น25,000เนาะ
อืม
พอดีไหม
เราจะซื้อไป8ขวดเนาะสิไปต้อนไอ้น้องทหารชายแดนนะ ประมาณ
อันใดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
7 อัน
เจ็ด
21แล้วก็อันนี้4,000 บาท 25,000 กีบเกือบ100 บาทยังบ่ถึง ตอนนี้เราสิหลังจากที่เราซื้อแล้วก็จะไปตามหาผู้สาวกัน เดี๋ยวเจอกันทุกคน <laughs> เห็นแล้วเพิ่นพูดนะ
ลองหาเบิ่ง
เอ้ยคิดถึงคิดถึงคิดถึง
ไปเสียว
ไปแซว คิดถึง
อ้า
นี่
อืม
ผู้ใดจำได้ปะเบิ้งให้เบิ้งหน้าดู <laughs> หาบ่ได้เห็นกันประมาณจักเดือน ฮะ1 เดือนเนาะ1 เดือนเต็มๆอันนี้สร้าง
กินเลย
เพิ่งกิน
นี่ดอกไฟ
มีดอกไฟ
ใหญ่บ่กิน
อ่ะใส่ถุง เบื้องหน้าดูคิดฮอดนะ
ก็เอามาก็ได้
<laughs> นี่แหละสาวคู่สาวคู่เขาเนาะ บ่เห็นกันประมาณ1 เดือนกว่าๆเนาะเขาเคยไป บ้านเขาแล้วตอนนี้เขาสิไปยามบ้านเขาเนาะ เดี๋ยวในระหว่างทางเขาจะแวะกินข้าวเนาะอาบูซื้อข้าวมันบ่ นี่ จักเพิ่นเป็นหยัง <laughs> บ่เห็นนะ เดี๋ยวเจอกันในระหว่างทางตอนสิกินข้าวเนาะโอเคเดี๋ยวเจอกัน คิดฮอดไว้ <coughs> ครับเอง เดี๋ยวไปทางลำบากลำบากแล้วสิครับให้บ่เป็นหยัง คิดฮอดบ่ คิดฮอดบ่ ฮะ คิดฮอดบ่ ฮะ
หัวเฮ็ดไหมเนี่ยนี่
โดนแล้วอันนี้ นี่แหละก็สิมาฮอดได้ข้ามภูข้ามผาข้ามของมาข้ามโขงมา เกือบ
กูขี่ไก่ไป
70 กิโล ทางนี้70 กิโล
เออ เนี่ยเบิ่งกันเด้อ
ฝนตกฝนตกแต่เช้าๆพุ่น คือตอนนี้เนาะเรามาฮอดกลางทางแล้วก็สิแวะกินข้าวนี่ กินข้าวกินข้าวกัน เอ้ยครูเปลี่ยนใจตอนนี้ยังทันนะ เบิ่งทันเบิ่งเส้นทางไหม ว่าเปลี่ยนใจเดี๋ยวนี้ยังทันอยู่ กลับไหม เปลี่ยนใจก็ได้ เดี๋ยวเลือกผิดคนมันสิผิดหวังตลอดชีวิตเข้าใจปะ นี่เราสิกินข้าวกัน บ่ฮู้ว่าเพิ่นซื้อหยังมาซื้อหยัง ปลาวะ อัลโลโลโล ของฝากจากสาวคู โอ้บรรยากาศโคตรดีเลย นี่เห็นว่าแต่ว่าเส้นทางค่อนข้างลำบากเพราะว่าฝนตกเนาะ
บ่มีน้ำเลย
บ่มีไอซื้อน้ำมาอยู่ถุง นี่แหละพี่น้องเอ้ย ความฮัก บันดาลให้เราได้มา ที่จริง เราก็แบบพูดทักกันว่าใส่ซีกดนเนาะ แต่ว่าบางเทื่อความฮักบ่ต้องใช้เวลานะ ถ้าเรารู้สึกดีกับไผก็
ปล่อยหลาย
คนนั้นแหละ ไอ้ครัวฟอยไลน์ ให้มาเป็นคนขี้อายอีกกับคนขี้โม้ <laughs> มาเจอกัน คนละแนวเลยโอเคตอนนี้เรา สิกินข้าวกันก่อน อันนี้เป็นครั้งแรกของน้องเขา บ่เคยมาเลย จนหลงทาง เพิ่นบอกให้ท่าอยู่วัดเด้ออยู่วัดเด้อแต่เองกายไป แกะบุมีไหมยัง แกะเด้อ
บ่มีหยังขายนะ
คันสิ ล้างมือแล้วสิทอกให้เด้อ
เออ
กินบ่หมด
ฝากก่อน
โอ้ มีไหมยัง
บ่มีหยัง
อันนี้ ปิ้งหมูปิ้งชิ้นหมูจากเมืองรอง หรือว่าเมืองสิงห์
เมืองรอง
เมืองรอง
ไผสิเอามาแต่
โอ้ชิ้นหมูชิ้นหมูแล้วก็
ไก่
ปิ้งปลาอัลลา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  น่ากินแต่เน้อพี่น้องเอ้ย ตากแดดนี่ ซื้อลายกินหมดกะ
ฮัลโหลอันนี้เละหมดเลย
เมนซานั่น ลาบะ
อืม
ฮัลโหลของโปรด หูอีกหูทันอีก
<laughs>
อันนี้คือลาบชิ้นหมู
บ่แม่นเดะ
ชิ้นงัว
สิ้นงัว
ชิ้นงัวบวกกับใส่หนังมันเนาะ อันนี้ปิ้งปลาแล้วก็อันนี้ เนื้อหมูมาสิล้างมือให้ ทอกให้ กินบ่หมดดอก
นะ
ฮะฮะซะเยอะ
อืม
นั่งทางนี้เอาบุ ทางนี้เอาก็ได้เนาะ นี่ตอนนี้เราสิกินข้าวกันทุกคน กินข้าวปลากันกินข้าวระหว่างกันเดินทางเนาะ
อืม
ถึงว่าเส้นทางมันจะยาวไกลแต่ว่าเมื่อมีความฮักนะครับว่ามันก็จะกลายเป็นแบบมอๆขึ้นมาเนาะ ความฮัก แบบไม่อยากก็ระยะไกลมันบ่เป็นอุปสรรคพี่น้องเอ้ยถ้าคนสองคนจริงใจต่อกันนะ แม่นบ่บู <laughs> อันนี้ก็โม้อยู่นี่แหละ คือบ่เอามักเพชรมาเจียวมาเด้
บ่มีหยังนะอยู่หั้น
กับข้าวเหนียวอันเราทุกคน
ได้ยินว่าแม่นหยังก็เขามาเฟ้อโอโฮมแล้วก็ ซื้อหมดแล้วอันนี้ก็เหลือแต่ ส่ำนี้
ฝึกอบรมเอามึงลองขอฝึกอบรมแหละ
อืม โทรโฮมหยังนี่
นี่ทุกคน เอ้ย เบิ่งเกือบกับหูสภาพ เปลี่ยนใจยังทันอยู่มา เดี๋ยวเอาเลือกผิดคน สิผิดหวังตลอดชีวิตตอนนี้เราสิกินข้าวกันทุกคนตากล้องไปอยู่ไกลแท้ เขาสิลองชิมไปเทื่ออัน
มากินนำกันก่อน <laughs>
สิลองชิมไปเทื่ออันเทื่ออันเบิ่งนะ นี่ เดี๋ยวไปเฮือนไปเขาว่า คำสุภาษิตเขาว่า ไปยามเฮือนเมยาครั้งแรกนะ ขออย่างเดียวบ่ต้องเฮ็ดเฮือนไฟไหม้ <laughs> ไป ยามเฮือนเมยาแล้วก็เฮ็ดไฟไหม้เฮือน หมดเลย อันนี้คือ เนื้อหมู แล้วก็งัว คือบ่เอาผักกับหรือมะเขือดิบเป็นหยังน้ำคอม
เขาตังบ่มีคือมือสิงนะ <laughs>
แซ่บแซ่บอีหลี
อันนี้คนละเมือง
กินข้าวปลา กินข้าวปลากับสาวครู เนาะสาวครูเนาะ ที่จริงเฮารู้จักกันอยู่เฟซมาเกือบจักปีวะ
แต่ม.4ได้คือว่า
แต่ม.4 แต่น้องเขาเรียนม.4 นะเป็น 5-6 ปีที่แล้วเนาะ แต่ว่าเสียดกันไปเสียดกันมาบ่ค่อยได้เห็นกัน เหยียบเท้ากันไปๆมาๆแต่ว่าบ่มีโอกาสได้เจอกันเนาะเจอกันตอน อยู่เมืองสิงห์ แล้วก็เป็นหมู่กับ อันนั้นแสงคำเนาะ รุ่นเดียวกับน้องชายเขา แต่บ่มีโอกาสเจอกันเลยถามมาเจอกันช่วง 2-3 เดือนที่แล้วเนาะ2 เดือนอะ3 เดือน 2 เดือน นั่นแหละถ้ารู้สึกดีกับไผก็บ่ต้องใช้เวลาเนาะ อายุป่านนี้แล้วซื้อเข้าเลข3แล้ว <laughs> ซื้อเข้า30แล้ว เริ่มแบบ ช่วงนี้กับเอาก็ วุฒิภาวะก็ระดับหนึ่งแล้วนะเริ่มจริงจังกับความรักได้แล้วนะ แต่รู้สึกดีกับไผหรือว่ารู้สึก ดีกับไผนะสปาร์ตกันก็เอากันได้เลยบ่เป็นหยัง เอากันไม่ถึงหักกัน โอเคตอนนี้กินเสียแต่กล้องกินข้าวน้ำกัน เพื่อนวะ
อันนี้นะ
อันละเดี๋ยวไปข้ามอันนี้ไปกูไม่ละ ใช่ไหม
ไม่ไป
โอเคทุกคนตอนนี้เรากินข้าวอิ่มแล้วเนาะตอนนี้เราจะเดินทางต่อเพราะว่า เรามาได้ครึ่งทางตอนนี้ประมาณอีกประมาณ40 กิโลกว่าจะฮอดบ้านเนาะฮอดบ้านทักทายอีแม่ก่อนเลย <laughs> ให้เบิ่งกล้อง
ไปครับไว้
เบิ่งกล้องปิดคลิปก่อน
ขอบคุณก็ได้
อัลลอ โอเค
ไป
เอาสิเดินทางต่อเนาะสิใส่เวียกเล็กน้อยก่อน นี่แหละทุกคน ความฮักเป็นสิ่งสวยงามเนาะ
ให้น้องครับ ให้น้องครับนี่
ระยะทางบ่เป็นอุปสรรคกันคนสองคนฮักกันโอเค เป็นคลิปบ้านๆครับผู้ใดมักแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามซอง AKHANOI เนาะ เพื่อบ่ได้พลาดวิดีโอใหม่ๆจากซอง AKHANOI แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อน ไอ้ครูเพิ่นอายเนาะแล้วเจอกัน